เห็นว่าในบรรดารถบรรทุกยุโรปเนี่ยครับรู้สึกว่าสแกนเนียจะมาอันดับหนึ่งเลย
ถ้าในประเทศไทยใช่
อ่า
ในประเทศไทยเนี่ยหกปีซ้อนแล้วที่เราเป็นยอดจดทะเบียนอันดับหนึ่งในประเทศ
อาร์ สิบเจ็ดจุดห้า X Multi
ครับ
Z Plus จะมีตัว Plus ขึ้นมา
ครับ
ค่ะตัวนี้ใหม่ล่าสุดเลย
ลายดอกยางก็ใหม่ด้วยนี่ครับอันนี้
อันนี้ลาย
Mercedes-Benz แล้วก็ Fuso นะครับ Fuso เอฟ แซด Mercedes-Benz Actros ใช่ไหมเนี่ยครับ A C T R O S Actros นะครับ อันนี้ก็จากอู ซี ที Truck นะครับ ซี ที Truck นครสวรรค์นี่มาแล้วก็มาชมรถรอที่อู The Phoenix นะสวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ วันนี้พาทุกคนมาชมบรรยากาศในงาน Truck Power Expo สองพันยี่สิบสาม ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ มีบูธหลายแบรนด์หลายบริษัทที่มาเปิดในงานนี้นะครับ ต้องบอกว่าหลากหลายมาก คือเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับรถบรรทุกแล้วก็เกี่ยวกับธุรกิจนะครับ ทั้งหมดเลยในงานนี้นะ โอ้ต้องบอกว่าน่าน่ามาหลายคนที่ทำธุรกิจน่ามามากครับ อาจจะได้ไอเดียใหม่ๆจากงานนี้นะ ก็มีพวกนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ เทคโนโลยีใหม่ที่เกิดขึ้นมาทุกวันนี้นะครับ ก็เขาก็นำมาแสดงในงานนี้เลยนำมาโชว์ในงานนี้เลย เริ่มแรกครับ นี่จากบูธนี่เลยฮะไทย อี วี ใช่ไหม เจ เอ ซี ครับนี่ไทย อี วี เจ เอ ซี Motor แจ็คใช่ไหมเนี่ยครับ ก็จะมีหัวลากไฟฟ้าครับปิกอัพไฟฟ้าแล้วก็รถบรรทุกขนาดเล็ก โดยใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เป็น truck อี วี นะ นี่ก็อันนี้สุดยอดมากครับผม ไฟฟ้าหมดเลย เดี๋ยวเราพาชมกันแบบผ่านๆก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าให้เจาะเลยก็น่าจะยาวอยู่ นี่สายเก้าตันครับ เบรก เอ บี เอส นะ เนี่ย ชาร์จก็ fast charge หนึ่งชั่วโมงครับผม วิ่งได้ก็ประมาณ สองร้อยโลเนาะเนี่ยครับ วิ่งได้ สองร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะ นี่ครับ บรรทุกได้ถึง ห้าตันหกอ่าอันนี้ก็จะเป็นไซส์สี่ล้อนะครับ อันนี้ไซส์สามตันนะ ซึ่งเป็นไฟฟ้านะครับ เนี่ยก็จะเป็นยางเบอร์ใหญ่เลยเนี่ย จะมาเป็นยางเบอร์สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบห้าขอบ สิบเจ็ดจุดห้า ครับ แต่ว่าจะเป็นไซส์รถบรรทุกสี่ล้อนะ อันนี้ก็จะเป็นกระบะนะครับ เนี่ยพาดูกันแบบผ่านๆก่อน กระบะสี่ประตูครับผม อันนี้ก็จะเป็นหัวลากนะ หัวลาก โอ้โหไซส์ใหญ่เลยครับ นี่วิ่งได้ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะ บรรทุกได้ สามสิบเก้า ห้าร้อย โลนะครับ สามสิบเก้าตันห้าร้อยอ่าสุดยอดครับ รถไฟฟ้า เอาบูธสแกนเนียครับ วันนี้ก็นำเจ้ากินแชมเปี้ยน อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ มาจัดแสดงโชว์ในงานด้วยนะครับ ก็มีผู้ที่สนใจขึ้นไปดูบนรถอยู่นะ นี่ กินแชมเปี้ยน
โอเค
ตอนนี้อยู่กันที่บูธสแกนเนียนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดวงใจพงษ์ประเทืองสุขค่ะ สแกนเนียสยามค่ะ
อ่าโหต้องบอกว่าคันนี้สวยมากเลยครับ
ค่ะ
อันนี้คือรุ่นอะไรครับคันนี้
ตัวนี้เป็น อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ หกคูณสอง เอ็น เอ นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นรถที่ได้รับรางวัลที่ยุโรปมา หก ปีซ้อนนะคะแล้วก็เราเน้นที่สีก็บอกอยู่แล้วเป็นสีเขียวนะคะได้เน้นเรื่องของการประหยัดน้ำมัน
ว้าว ใช่ครับ
แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ได้รับรางวัลมา หก ปีนะคะ
ต้องบอกว่าค่ายนี้คือเด่นมากเรื่องการประหยัดน้ำมัน
ใช่แล้ว
แล้วก็การลดการปล่อยมลพิษ
ใช่คือสกาเนียเนี่ยเราเน้นเรื่องของ
เด่นมาก
sustainable transport เนาะ เราเน้นการขนส่งที่ยั่งยืน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่ให้ลูกค้าของเราประหยัดน้ำมัน แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ครับ
แล้วก็เน้นความปลอดภัยบนท้องถนน ไม่ว่าจะเป็นของคนขับเองหรือว่าของเพื่อนร่วมถนนนะคะ
ครับอ่า
เราก็แนะนำสกาเนียของเรา
อ่า
ค่ะ
แล้วอ่าปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ ยอดขายเป็นไงบ้างครับผม
ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่า ได้ตามที่เราคิดเอาไว้เนาะเพราะว่าปีที่แล้วต้องยอมรับว่ามันเป็นช่วงรอยต่อระหว่างฟื้นจากโควิดนะคะแล้วก็ผู้ประกอบการหลายท่านเนี่ยบางทีก็รายได้ก็อาจจะไม่ได้เป็นไปตามเป้ามันก็เลยทำให้ยอดขายของเราเนี่ยก็ก็หายไปส่วนหนึ่งแต่ก็ไม่ถึงกับว่าเป็นเป็นเรื่องใหญ่โตมากมาย
อืม ใช่เลยครับใช่เลยครับ ครับ
เพราะว่าจริงๆก็ได้ตามแผนนะคะ
เห็นว่าในบรรดารถบรรทุกยุโรปเนี่ยครับ รู้สึกว่าสแกนเนียจะมาอันดับหนึ่งเลย
ถ้าในประเทศไทยใช่
อ่า
ในประเทศไทยเนี่ยหกปีซ้อนแล้วที่เราเป็นยอดจดทะเบียนอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะคะ
แชมป์หกปีซ้อนเลยเหรอครับ
แล้วก็ปีนี้ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
รถในวงการรถบัสเช่นกันนะครับ ที่ยอดขาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีอะไรฝากเพิ่มเติมไหมครับ
ก็นะคะของสกาเนียเนี่ยรถคันที่มาโชว์เนี่ยเรามีแค่สี่คันเท่านั้นในเมืองไทยนะคะนำเข้าเข้ามาแค่สี่คันเท่านั้น
อืม
ราคาพิเศษถ้าจองในงาน
อืม
แล้วก็เงื่อนไขพิเศษอีกมากมาย เดี๋ยวติดต่อฝ่ายขายได้เลยนะคะ
อ่า ประมาณนี้ครับ ก็ฝาก
ขอบคุณค่ะ
ก็ฝากแบรนด์สแกนเนียไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ จากมิชลินกับนครยางนะคะ อันนี้เริ่มหรือยังเริ่มจริงแล้วใช่ไหม
เริ่มเริ่มเริ่มเลยครับ
<laughs> ค่ะ วันนี้นะคะมิชลินเราเนี่ยก็นำเสนอยางตัวใหม่ค่ะ
อ่า
เป็นยางประหยัดน้ำมันนะคะ
อ่า
ตัวนี้เนี่ยออกใหม่ล่าสุดเลยเป็นตัวสองเจ็ดห้า
มาล่าสุดเลย
แปดสิบ อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า X Multi Energy Z รับรองว่าจะประหยัดน้ำมันเนี่ยได้สูงสุดถึงประมาณ
อืม
สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ อันนี้เราทดลองบนถนนจริงมาแล้วเรียบร้อยค่ะ
อ๋อ วิจัยทดลองมาแล้ว
เออเขาทดสอบมาแล้วเรียบร้อย
โอ้
นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นอุปกรณ์ที่จะช่วยในการวัดดอกยางแล้วก็ลมยางนะคะ เพื่อบันทึกเข้าไปในระบบค่ะจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถที่จะสามารถรู้ได้ว่ายางเส้นนี้วิ่งไปได้แล้วกี่กิโลนะคะแล้วก็จะหมดชีวิตลงที่กี่กิโลเมตร
อ๋อ ครับ อืม
อันนี้เราสามารถรู้บันทึกข้อมูลได้หมดเลยอันนี้จะมีประโยชน์มากๆเลยกับผู้ที่อยากจะบริหารจัดการยางนะคะให้กับฟีดเนี่ยได้ทราบถึงว่าตอนนี้ยางเราใช้ไปแล้วเท่าไหร่
โอ้ ครับ
มีปัญหาเท่าไหร่ ความดันลมยางเท่าไหร่อันนี้มีหมดเลย
ครับ ครับ อ่า
ค่ะแล้วก็
แล้ว แล้วอันนี้ใช้งานยังไงครับพี่อันนี้ครับ
ค่ะ อ๋อ ตัวนี้นะคะ
ครับ
เปิดออกมาปึ๊ด ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ใช้วัดวัดความลึกดอกยางนะคะ
อ๋อวัดความลึกตรงยาง
ใช่ แล้วเราก็เดี๋ยวเปิดเปิดก่อนเปิดก่อนแป๊บนึง
ครับ ครับทำติดก่อน
อ่ะเปิดออกมาละ
<laughs> อ่า ติดแล้ว
ตัวนี้จะสามารถลิงก์เข้ากับแอปพลิเคชันนะคะ
ครับ
แล้วก็เราก็จะวัดความลึกดอกยางตึ๊บ
อ๋ออย่างนี้
นี่ตัวนี้แปดมิลเรียบร้อย
อืม
ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นตัวที่วัดความดันลมยาง
ใช่อย่างนี้ ครับ ครับ
ความดันลมยางก็คือเราจิ้มเข้าไปปุ๊บ มันก็จะส่งว่าความดันลมยางเท่าไหร่ลงเข้าไปในแอปพลิเคชันในแอปพลิเคชันในมือถือ
ครับ ครับ
โอเค
อ๋ออย่างนี้นี่เองโอ้อย่างนี้ด้วย
ค่ะ เชิญด้านนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะทางเราเนี่ยก็มีการจัดทำกระเป๋านะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Moto Bag นะคะ
ครับ
Moto Bag เนี่ยทางนครยางจัดทำขึ้นจากตัวที่เป็นไวนิลนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องทิ้งใช่ไหมคะ
อืม
ทุกปีเป็นขยะ
ใช่
แต่เราเนี่ยอยากจะเอามาช่วยรณรงค์นะคะ
ใช่ครับ
เกี่ยวกับเรื่องเอ่อช่วยกันซื้ออุปกรณ์ในการดับไฟป่า
โอ
โอ้เค
ก็คือเมื่อซื้อก็เท่ากับว่า
อันนี้เรียกว่าบริจาค
เอาไปจากอ๋อ
สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ
อ่า
สามารถที่จะรับกระเป๋าไปได้ฟรีเลย หรือแค่มาลงทะเบียนนะคะ ก็รับน้ำดื่มเดี๋ยวเชิญด้านในบูธเลยค่ะ
มาครับ
ก็จะสามารถที่จะรับน้ำดื่มเย็นๆนะคะมีทั้งชาเย็น
ครับ
มีทั้งชามะนาว แล้วก็ชาพีชนะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะเยี่ยมชมในส่วนของยางไซส์ต่างๆนะคะ
อืม ครับ อ่า
ใช่
พี่ครับตัวนี้รู้สึกว่าออกแบบใหม่ไหมฮะตัวนี้
อ๋อ ตัวนี้เนี่ย เจ็ดจุดห้าศูนย์ตัวใหม่ต้อง
อ๋อ
ต้อง ต้องอยู่ข้างหน้าตรงนั้น เดี๋ยวพาไปดู
ตัวใหม่ตัวใหม่
ตัวนั้นเนี่ยออกใหม่ล่าสุดเหมือนกัน
ได้
โอเคมา
อืมตัวไหนครับตัวนี้อ๋อนี่เลย
นี่
ที่พูดถึงกันอยู่
ใช่ ตัวนี้ชื่อว่า เก้าจุดห้า อาร์ สิบเจ็ดจุดห้า X Multi
ครับ
Z Plus จะมีตัว plus ขึ้นมา
ครับ
plus ความสะดวก plus ให้อายุการใช้งานเพิ่มขึ้น plus ความแข็งแกร่ง
ครับ ครับ
ให้กับยางเพิ่มขึ้นนะคะ ตัวนี้ใหม่ล่าสุดเลย
ลายดอกยางก็ใหม่ด้วยนี่ครับอันนี้
อันนี้ลายออกยางจะเป็นคล้ายๆเดิมประมาณเดิม แต่ว่า สูตรของเนื้อยางเนี่ยค่ะ จะเปลี่ยนไป
อ๋อสูตรยางเปลี่ยน
ใช่ สูตรเปลี่ยนทำให้การใช้งานเนี่ยได้ได้ดีขึ้นประสิทธิภาพการใช้งานดีขึ้นกว่าเดิม
แล้ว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 ตัวเก่านี่ X Multi Z ยังขายอยู่ไหมครับ
ยังยังมีอยู่แต่ว่าตอนนี้ค่ะ เรากำลังทำตลาดตัวใหม่เป็นตัวนี้
อ๋อคือเน้น คืออนาคตก็จะเน้นมาขายตัวใหม่ตัวนี้
ใช่ตัวนี้เลย คือตัว Z Plus ฝากไว้ด้วยนะคะ
อ่า
Z Plus ค่ะ
จัดไปครับผม ขอบมากครับ
งั้นยังไงก็ฝากบูธนะคะ นครยางกับมิชลินด้วยค่ะมามามาหากันได้นะคะที่บูธ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ชินเมว่าครับผม บิดโตนก็มา เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็น คันนี้ผมเจอ เจอรู้สึกว่าจะเจอมาประมาณ เอ่อเคยเจอในงานที่ Bus and Truck ที่ไบเทคนะครับเนี่ยคันนี้เคยเจออยู่ พลัง แอล เอ็น จี ครับผมก๊าซธรรมชาติเหลว คือ แอล เอ็น จี เนี่ย ต่างประเทศเขาก็ใช้อยู่นะครับ เช่นอเมริกาหรือว่ายุโรปนะ ก็เป็นพวกก๊าซธรรมชาติครับ เป็น แอล เอ็น จี นะ เติมแค่เจ็ดนาที แต่ว่าวิ่งได้ หนึ่งพันสี่ร้อย โล คันนี้ ซึ่งคันนี้มันก็จะเป็น เอฟ เอ็ม อ่าตัวเครื่อง เจ ศูนย์ แปด เนาะเนี่ยครับ น่าจะเป็นตัว เอฟ เอ็ม หนึ่ง เจ ครับ รุ่นที่ว่าเป็น เอ็น จี วี เครื่อง สองหก อ่า แล้วก็มาเจอกับบูธ Mercedes-Benz แล้วก็ Fuso นะครับ Fuso เอฟ แซด นะ นี่ครับ เอฟ แซด Fuso เอาทุกคน แล้วก็มาเจอกับเจ้า Mercedes-Benz Actros ใช่ไหมเนี่ยครับ A C T R O S Actros นะครับ Mercedes-Benz นี่รุ่น สองหกสามหก ไอ้สองหกข้างหน้าเนี่ยไม่มั่นใจว่าความหมายคืออะไร แต่ว่า สามหก ข้างหลังเนี่ยมันคือแรงม้าครับผมนะ สามหก ก็เท่ากับ สามร้อยหกสิบ แรงม้า
ฮะ
ตอนนี้อยู่ในบูธของอะไรครับ
บูธของเฉินหลงมอเตอร์ครับ
อ่า สินค้าบริการหลังนี่คือเกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับพวกรถบรรทุกฮะพวกรถหัวลากแล้วก็รถตู้ทึบครับ แล้วเรามีรถเอ่อมิกเซอร์ฮะรถมิกเซอร์ก็คือรถรถโม้ปูน
อ่าโมปูน
ใช่ครับ
ซึ่งก็แบบนี้นี่ก็ไม่ค่อยได้เห็น
อ๋อเราเป็นน้องใหม่ของวงการนี้ครับแต่ยอดขายเราก็ไม่ธรรมดาครับ
น้องใหม่ อ่าน้องใหม่ อ่า
นะฮะเพราะปกติเราทำงานแต่งานราชการ เราเพิ่งเปิดตัวเอกชนมาไม่กี่ปีนี้เองครับ
โอ้อ่าวันนี้ที่นำมานี่มีรถสเปคไหนบ้างครับ
นะฮะ ก็มีหัวลาก สี่ร้อย แรงม้านะครับ เป็นตัว เอช เจ็ด เป็นตัวโฉมใหม่นะครับ แล้วก็จะมีรถ หกล้อ สองร้อยสี่สิบ แรงม้า เป็นรถตู้ทึบ รถตู้ทึบนี่เป็นรถสเปคพิเศษ ซึ่งตู้เราสามารถยาวได้ถึง เก้าเมตรเจ็ดสิบ
โอ้
นะครับ
ยาวสุดในตลาดเลยนะพี่
ใช่ ใช่ครับใช่นะฮะ
ยาวมาก
แล้วเราเพิ่งจบงานมาของ เจ เอ็น ที มาทั้งหมด หกสิบ คันครับ
อ๋อ
เดี๋ยวต่อไปก็น่าจะวิ่งในท้องตลาดค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
โอ้
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
จัดไปครับผม คือคุ้มค่ามากครับยาวขนาดนี้
ครับ
สี่ร้อยแรงม้าอันนี้สุดยอดมาก
ใช่ครับแล้วมีราคาโปรในงานด้วยนะครับ ถ้าจองในงานนะครับ
อ๋อ ก็งานมีสองวันก็งานเลิกพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
จัดไปครับผมก็เข้ามาคุยกันได้ที่บูธได้เลยนะครับ
ใช่ครับ อ่ะยินดีครับยินดีครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ทุกคนเดี๋ยวแบรนด์นี้เราจะมาถ่ายคลิปแยกนะครับแต่สเปคมาแล้วนะน้องใหม่จากจีนทุกคนมาแล้วก็ไปบูธต่อไปครับนี่ Isuzu เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ แปลงหน้าจิก้ารอๆเลยครับ อ่ะอันนี้ก็จากอู ซี ที Truck นะครับ ซี ที Truck นครสวรรค์นี่มากับ คอกเกษตรคอกเหล็กสามเสานะครับ นี่ชุดแต่งเต็มยศเลยครับแปลงหน้า Isuzu จิก้าพร้อมเลย part โครเมียมเงาเลยครับ นี่ก็จะเป็นไฟหน้าเดิมโรงงาน โหต้องบอกว่าสุดยอดเลยครับ หล่อมากเลยมีแท่นขึ้นไม่พร้อมเลยครับ เชิดๆหน่อยนะอารมณ์แบบลุยๆหล่อๆหน่อย เอาทุกคนแล้วก็มาเจอกับบูธ ซี พี Foton ครับ นี่ไอบู ก็จะเป็นรถบรรทุกไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ วันนั้นที่เรารีวิวที่อู่ช่างยุทธก็จะเป็นรุ่นนี้เลยครับนี่รถ อ่ารถ รถพรชัยโภชนานะครับรถตู้จีน แต่ว่าที่เรายังยังไม่ได้รีวิวเนี่ยก็คือหัวลากไซส์ใหญ่ครับ นี่ตัวนี้เลยครับตัวไซส์สี่ร้อยแรงม้า นี่ฮะเดี๋ยวเราจะกลับมา ชมกันรอบนึงนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็พาชมเลยนะครับนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ แซด เอฟ ด้วยครับใช้เกียร์ แซด เอฟ รู้สึกว่าเครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องคัมมินนะตัวเนี้ย เครื่องคัมมินเครื่องแบรนด์อเมริกาครับแล้วก็เกียร์เยอรมันเกียร์ แซด เอฟ นี่ ช่วงล่าง พี่จีนี่เรื่องช่วงล่างนี่การันตีเลยครับเรื่องความใหญ่ความแข็งแรงของเขานะไม่ธรรมดาครับผม diff lock เดี๋ยวนี้ก็ต้องสองตัวหมดแล้วครับโอ้โห diff lock สองตัวเป็นอย่างต่ำเอาง่ายๆเอาทุกคนแล้วก็มาชมรถรอที่อูเดอะฟินิกนะอูนี้ก็ เห็นค่อนข้างบ่อยนะครับรถเขาต่อสวยใช้ได้เลยนะ นี่ครับอีซูซุกิก้า นี่แปลง ข้างหน้าเป็น part กิก้าครับผมแล้วก็ไฟหน้านี่ก็จะเป็นไฟหน้าเดิมโรงงาน นี่เล็บลายก็จะเป็นสีแดงแล้วก็ดำขาวนะครับ เล็บลายสวยมาก
พร้อมค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะคณะกรรมการสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยค่ะ
นี่ อูฟินิกนครสวรรค์
องค์กรนะคะ
เดอะฟินิกเก้าเก้าเก้านะครับชื่อเต็มเขา
ร่วมด้วยของสามองค์กรครับขอเรียนเชิญคณะกรรมการของสมาคมขนส่งสินค้าจังหวัดตากครับ
นี่ นี่คือตัวตัวลูกนะครับ เอาทุกคนโอ้โหนี่มันตู้สเปคญี่ปุ่นชัดๆเลยนะ โอ้โหนี่มันตู้ปีกนกสเปคญี่ปุ่นเลยเนี่ยตู้ใหม่ๆเลยเนี่ย โอ้ตัวล็อกอย่างนี้นี่ญี่ปุ่นชัดเลยครับ เนี่ยแผงข้างมีเนียมนี่ก็มีเนียม ญี่ปุ่นอะไรเนี่ยอยู่ในก็ซีรหัส เอฟ จี แปด เจ ครับจากแบรนด์ฮีโน่ เขาบอกว่าสุดยอดเลยครับ อ๋อนี่ทำรถพิธีนี่หว่า โอ้โหนี่ครับทำเป็นรถเวทีนะ โอ้สุดยอดเลยครับ อ่ะแล้วก็มาด้านหลังของงานครับตรงบริเวณ เวทีพิธีการนะครับนี่ Isuzu เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ นี่อันนี้ก็ Isuzu เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่หน้าเดิม อืม อันนี้ก็จะเป็น เอฟ อาร์ ครับ นี่ Isuzu เอฟ อาร์ อาร์ อันนี้ตัวละเก้าสิบครับผมแล้วเก้าสิบแล้วก็เป็นตู้ทึบ
ใช่แล้วนะคะลำดับถัดไปค่ะดิฉันขออนุญาต
โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็เน้นเป็นรถเป็นหลักเลยนะครับ นะฮะโอเคทุกคนเจอคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ